อธิบาย
ทางซ้ายทางขวา
ว่า เอาใหม่ดิ เปิดขึ้นนะ
รูปแบบมีหลักการดังนี้นะครับตามแกนกำลังนะครับเป็นสมการพาราโบลาอย่างนี้นะครับ
พาราโบลาจริงๆมันมีทั้งหมด 4 รูป ไม่ต้องสงสัย อันนี้เป็นขายผมเองนะครับเมื่อสมัย
y เท่ากับ x กำลังสองพาราโบลาก็
3 ปีที่แล้ว
อาจจะเป็นรูปพาราโบลาหงาย ก็ขึ้นอยู่ว่ากำลังหนึ่งอยู่ที่ไหน
คนจะสงสัยว่า
ก็
ตัวอ้วนๆนี่คือใคร
จะหงายตาม แกนครับ ที่เป็น
แล้วผมเขียนไว้ว่าจริงๆพาราโบลาเนี่ยไอ้ที่หัวผมเนี่ยคือ
หนึ่ง กำลังหนึ่งอยู่ที่ y ก็หงายตามแกนกำลังหนึ่งแต่ถ้าเป็นลบล่ะครับ
มันจะหงาย ตามแกน
y เท่ากับลบ
กำลังหนึ่ง
x กำลังสองนะครับพาราโบลาก็จะเป็นรูป
เสมอ
ตามแกนกำลังหนึ่งกำลังหนึ่ง
พาราโบลาจะหงายตามแกนกำลังหนึ่งเสมอ
แกน y ก็ จะเป็นรูป
เดี๋ยว stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับขอกลับมาที่สไลด์เรา Parabola อยู่ไหน จริงๆ Parabola มี4รูปครับแต่ว่า หลักการดู Parabola มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะดูตามกำลังหนึ่งนะครับหงายตามแกนกำลังหนึ่งเสมอ หงายนะครับกลน เพราะแกนกำลังหนึ่ง พอย่อมาแล้วงงเลยนะ หงายตามแกนกำลังหนึ่งแสดงว่าถ้า Parabola เป็น y เท่ากับ x กำลังสองอะ แสดงว่ากำลังหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ y ถูกปะเนี่ย กำลังหนึ่งคือตรงนี้นะครับ กำลังก็คือตัวเลขชี้กำลัง กำลังหนึ่งอยู่ที่ y แสดงว่ามันไม่มีทางจะเป็นสองรูปนี้ครับ สองรูปนี้เราก็ตัดทิ้งไป แสดงว่าไม่เป็นรูปนี้ก็เป็นรูปนี้ คือไม่เป็นแบบจานหงายก็เป็นจานคว่ำ จะดูว่าเป็นจานหงายหรือจานคว่ำเนี่ยคือถ้า Parabola เป็นบวก ลายมือ ถ้า Parabola เป็นบวกนะครับจะมีอยู่สองรูป ก็คืออาจจะขวาก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Parabola ที่หงาย ขวาหรือบนแล้วกันนะครับ ตรงข้ามถ้าเป็นลบก็คือ ไม่ซ้ายก็คว่ำ แสดงว่าถ้าอันนี้สมัครไอ้ตรงที่บอกว่าเป็นบวกหมายความว่าอะไรตรงนี้ครับ หน้า x ยกกำลังสองเป็นบวกเนี่ย แสดงว่า Parabola ไม่อยู่ขวา คือถ้าเป็นบวกเนี่ยเป็นไปได้แค่สองรูป ขอเปลี่ยนสี pointer นะครับจะได้ไม่สับสน บางคนบอกว่าหนูสับสนเพราะว่าอาจารย์เปลี่ยนสีนี่แหละครับ Parabola เป็นบวก จะเป็นรูปนี้นะครับไม่ทางขวาก็หงาย แต่ Parabolar หงายตามแกนกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งอยู่ที่ y มันก็ต้องเป็นรูปนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในการบ้านน่าจะทำได้แล้ว ขอกระโดดไปการบ้านก่อนครับ Parabolar จะหงายตามแกนกำลังหนึ่งแล้วก็ ถ้าข้างหน้าเป็นบวกแสดงว่าไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ทางขวา เดี๋ยวก่อนทำการบ้าน ขอไปหาพี่อ้วนแป๊บหนึ่งนะครับพี่อ้วนอยู่ไหน พี่อ้วนนี่ผมไม่ได้ด่าเขานะเพราะมันคือผมเอง นี่ไง เดี๋ยวฮะ นี่
คว่ำนั่นเอง
ถ้า
เพราะว่าถ้า
เราดูจากวิดีโอเนี้ยสมการ y เท่ากับ x กำลังสองแสดงว่าเป็น Parabolar รูปนี้ครับ เพราะว่า ข้างหน้าเป็นบวกก็คือแสดงว่ามัน ไม่หงายก็อยู่ทางขวา แต่ว่าบังเอิญ y กำลังหนึ่ง มันต้องเป็นรูป มันจะตามแกนกำลังหนึ่งกำลังหนึ่งอยู่ที่ y ก็คือไม่เป็นรูปนี้ก็เป็นรูปคว่ำเพราะฉะนั้น Parabolar y เท่ากับ x กำลังสองจะเป็นรูปนี้ครับแล้วถ้า y เท่ากับลบ x กำลังสองล่ะครับ กำลังหนึ่งอยู่ที่ไหน อยู่ที่ y ก็แสดงว่าไม่หงายก็คว่ำ ถูกปะแต่ว่าหน้า x กำลังสองติดลบเพราะฉะนั้นถ้าติดลบ เมื่อกี้ในสไลด์ผมเขียนว่าอะไรนะ ถ้าติดลบ แสดงว่ามันอยู่ทางซ้ายหรือมันอยู่ทางล่าง รูปนี้มันคืออยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ รูปพาราโบลาที่ข้างๆพี่อ้วนเนี่ยอยู่ทางซ้ายปะ ก็ติดลบก็คืออยู่ คว่ำรูปนี้ แล้วพี่อ้วนสอนอะไรต่อวะ
หน้า x กำลังสองนะครับติดลบ
ผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าวิดีโอนี้อัดมา3 ปี
อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งกับรูปแบบที่สองแต่รูปแบบที่สาม
จนเดี๋ยวนี้
นะครับก็จะเป็นรูปของ
กระดานกับปากกาเขาเลิกใช้กันแล้ว
นะครับทางซ้ายทางขวานะครับ
หาคือปากกาเนี่ยเขาให้ทิ้งไว้ที่ห้องแล้วเพราะว่า
พาราโบลาจะอยู่ ซ้ายขวา
ส่วนมากอาจารย์จะใช้
นะครับ
คอมพิวเตอร์กันซะส่วน
ต
ผมเขียนอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอระลึกชาติหน่อย
ามแกน
ซ้ายขวาตามแกนเดี๋ยว
ยกกำลังหนึ่งเช่นกัน ทางซ้ายทางขวา
พี่อ้วนเขียนอะไรเนี่ย
อย่างเช่นรูปแบบนี้ครับ x เท่ากับ
สมมุติสมการนี้ y เท่ากับ
y ยกกำลังสอง Parabolar ก็จะเป็นรูป
ข้างหลังเห็นป่ะ x เท่ากับ
นะครับ
y กำลังสอง
จะเขียน Parabolar ให้ดู ก็ x กำลังหนึ่งเนี่ยรูปนี้ก็จะอยู่ทางด้าน
อาจารย์ x เท่ากับ y กำลังสองควรจะเป็นรูปไหนครับ
พาราโบลาก็จะเป็นรูปทางขวา ครับส่วน
ควรจะเป็นรูปอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับ
x เท่ากับลบ y ยกกำลังสองพาราโบลาจะเป็นรูป
เพราะว่า Parabolar จะหงายตามแกนกำลังหนึ่ง
นะครับเป็น
กำลังหนึ่งอยู่ที่ x เนี่ยมันจะต้องไม่เป็นรูป ทางขวาก็เป็นรูปทางซ้ายใช่ป่ะ ถ้า y x เท่ากับ y กำลังสองจะได้รูปนี้ครับ เพราะว่าหลักการคือตามแกนกำลังหนึ่ง แล้วหน้า y กำลังสองเป็นบวกก็แสดงว่าเป็นรูปขวา แล้วถ้าตรงนี้ติดลบบ้างล่ะครับติดลบ
สีแดงนะครับรูปก็จะเป็นรูปทางซ้าย
เป็นรูป
เนื่องจากเครื่องหมายหน้า y กำลังสองติดลบ
นะติดลบก็จะเป็นรูปนี้
นะครับติดลบ
ไอ้ที่
รูปแบบก็จะเป็นทางซ้ายนะครับรูปนี้ติดลบ
หายไปตรงนี้คือแกนไง เพราะว่าปากกา ถ้าติดลบ
ก็
รูป
ดูว่ามันหงายตามแกน
อาจจะเป็นรูปล่างหรือว่าอยู่ทางซ้าย
กำลังหนึ่งที่ไหน นั่นเองนี้ลอง
ก็เป็นได้ ก็อยู่ที่ว่ากำลังหนึ่งอยู่
นะครับตัวอย่าง เช่นนะครับสมมติว่าต้องการวาด
ที่ไหน งั้นครบ4รูปแล้ว
กราฟพาราโบลา
แล้วผมทำอะไรต่อเนี่ย
ออกมา
วิดีโอเหลือประมาณ
ให้สมการมาทั้งหมด
1 นาที
2ตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกก็คือ y เท่ากับ
สั้นๆนะครับคลิปนี้ผมเพิ่งลงไป
2x กำลังสอง
ฝากเอาไปดูด้วยนะครับฝากพี่อ้วนไว้ใน
ลองวาดดูเลย y เท่ากับ 2x ยกกำลังสองและสมการหนึ่ง
3ปีผ่านมา
y เท่ากับ
อ่ะถ้า y เท่ากับ 2x กำลัง2กับ
ลบ x กำลังสอง
y เท่ากับ
แต่มีรูปสี่รูปแบบในการอันนี้ก็เป็นพาราโบลาที่อยู่ในจุด
ลบ x กำลัง 2วาด กราฟ Parabolar ออกมาได้ไง
0นะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่0
เดี๋ยวหม
0นะครับ SK
ดวิดีโอนี้
เหมือนเดิมครับก็กำลังหนึ่งอยู่ที่
จะหาคน
y เพราะฉะนั้นพาราโบลารูปนี้เครื่องหมายเป็นบวกก็เป็นพาราโบลารูปหงาย
บวก1 คะแนนสักคนหนึ่ง โดยที่ผมตั้งสมการขึ้นมามั่วๆไม่ใช่สมการ Parabolar หรอกแล้วก็
นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับเป็น y กำลัง
ให้นักศึกษาวาด
หนึ่งเช่นกันนะครับก็
ใครวาดได้ถ
ติดูลบนี้ก็เป็นพาราโบลาคว่ำ
กต้องก็เอาไป1คะแนน ก่อน จะ หาคนบวก1คะแนนกำลัง1อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ y ก็แสดงว่าต้องเป็นรูปหงายหรือไม่ก็ เป็นรูปคว่ำแล้วรู้ได้ไงเป็นรูปหงายครับหน้า x กำลังสอง เลข2ตัวนี้แสดงว่าเป็นบวกเป็นลบครับ เป็นบวกก็คือเป็นรูปหงายแต่ว่า ตรงนี้มันจะบานเข้าหุบออกมันก็อยู่ที่ ตัวเลข2ตัวเลข1 1ส่วน2ตัวเลข5อะไรเงี้ยถ้าเป็นลบ x กำลังสองก็เป็นรูปคว่ำครับเพราะว่าตามแกน ยกกำลังหนึ่งนะครับพี่อ้วนสอนอะไรต่อเหลืออีกหน่อยนึง นะครับทนพี่อ้วนหน่อยนะครับ
นะครับรูปแบบก็เป็นพาราโบลาคว่ำนั่นเอง
รู้สึกคลิปนี้เอาไปปล่อยทั่วตาม section ต่างๆนะ
ก็ ลักษณะการวาดพาราโบลาจะเป็น
ยัง
จะใช้ประโยชน์เยอะในวิชาแคลคูลัส 2
มีช่องอื่นยังหาคนสอนคนนี้ไม่เจอเลย
ส่วนของการวาดกราฟพาราโบลา
เหลือผมเอง อ้าวจบแล้วนี่ โถเอ๋ย จบแล้วมา เรามาหาคนบวก1คะแนนกันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อวูนะครับ มาจากช่อง Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่าวูครับ
ก่อนจะตอบ ก่อนจะเฉลยช่วยยกมือนะผมจะได้ออก
ก็ถามว่า Valorant เนี่ยถ้าเป็น agent ที่ผม
ให้คุณออกมาวาดคำตอบ
เล่นเป็นตัวหลักของผมเนี่ยจริงๆ เล่นเป็น Sova ครับ แต่ว่ามันมีครั้งหนึ่ง ไปเล่นตัวตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไปเล่นกับ Public นี่แหละไปเจอเพื่อนร่วมทีมที่เป็นคนไทย
พวกนี้โชคดีมาก นะครับเขาทิ้งชอล์กไว้ให้อันหนึ่ง
กำลังเล่นๆอยู่ฮะ มีเขาบอกว่าเอ้ย
ใช้หมด
ไอ้แก่
ไม่มีใช้แล้วนะครับ
ช่วย smoke ให้หน่อย
ช่วยมาวาด Parabolar ให้ผมหน่อยนะครับพาราโบลาที่
หลังจากนั้นติดใจฮะ เหมือนโดนด่าไอ้แก่นะอายุก็เยอะแล้ว จริงๆไม่ใช่ เขาเรียก Brimstone ฮะ
ใครทำได้
คือ Brimstone เนี่ยหน้าตาคือเหมือนคนแก่
ยกมือแล้วออกมาวาดเลยนะครับเขียนแกนก่อน
ก็เลยติดใจก็เลยเล่น Brimstone มาตลอดเลย
แล้วก็วาด Parabolar ไม่ต้องสวยเป๊ะ แต่ขอให้ถูก x เท่ากับ เฮ้ยลายมือไม่สวย
Brimstone เนี่ยมันเป็นตัวที่มันเป็นตัว controller นะครับหรือในไทยเนี่ยเรียกว่าตัว
อาจารย์มันไม่ได้ดีขึ้นหรอก
smoke นะครับ
ตั้งใจเขียนนะ
ก็ที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถ support เพื่อน
แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับ
สามารถเบรกคู่ต่อสู้ได้และที่สำคัญที่สุดเนี่ยปกติเราเล่นตัว support เนี่ยเราโดน duelist พุ่งเข้ามาฆ่า
ลบ10
บางทีเนี่ยทำอะไรค่อนข้างลำบากแต่ Brimstone เนี่ยมันเป็นตัว
y กำลังสอง
controller ที่สามารถโจมตีได้ด้วย
Parabolar เป็นยังไงครับ
อย่างเช่น skill หนึ่งนะครับ Skye Smoke เนี่ยมันสามารถ
มี 4 รูปช่วย
set smoke เนี่ยพร้อมกัน
ยกมือ
3 ลูกใน area ที่สามารถ
ปากกาอยู่หน้าห้องเอ้ยไม่ใช่ชอล์กอยู่หน้าห้อง
เข้า set smoke และโจมตีได้ไว
ช่วย มาเขียนคำตอบด้วย
นะครับหรือจะเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับก็คือ Incendiary ก็คือปืนไฟอะไรที่พูดกันง่ายๆนะครับมันสามารถเบรกคู่ต่อสู้ไม่ให้บุกไวได้
ใครตอบวะ สองคนนี้ปล่อยไม่ฉุบกัน สอง
แถมป้องกันพื้นที่ของตัวเองให้แข็งแรงได้ด้วย
หรือจะ
และก็ skill ที่สำคัญที่ผมบอกว่าทำให้ตัว support หรือ controller เนี่ย
เรายกพร้อมกันถูกก็ต้องรีบทำเลย
มันเป็นตัวโจมตีได้ด้วยนั่นคือ Stim Beacon นั่นเอง มันจะทำให้เราเนี่ยยิงเป็น rapid fire ครับ
จริงๆแล้ว มันน่า จะแบบผิดติดลบนะ
มันหวังผลต่อการฆ่าได้ง่ายขึ้น
เขียนเพิ่มอีก
ทั้ง control และฆ่าได้ ผมเลยชอบ agent ตัวนี้ครับ
บวกอย่างเดียว ผิดประจานดีไหม
ถ้าถามว่าผมจะแนะนำผู้เล่นนะครับให้เล่น
ประจานทำไมวะ
Brimstone agent ตัวนี้ได้แบบไหนนะครับ คือต้องบอกก่อนตัวผมเองเนี่ยเล่นเป็น in-game leader อยู่แล้ว
เขียนแกนก่อนแล้วก็เขียน Parabolar
ผมเป็นคนชอบสั่งแผนอยู่แล้ว
ออกมา
ซึ่ง Brimstone เนี่ยมันเหมาะคนสั่งแผนมากเพราะอะไร
นะครับ โอเค
มันมี Skye Smoke ที่สามารถปั่นคู่ต่อสู้ได้บางที
เดี๋ยวเฉลยก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนทำถูก ป่ะแต่ว่าเฉลยก่อน
set smoke เพื่อเข้าโจมตีและสั่งแผน
ใช้
ก็ได้ หรือจะ set smoke เพื่อปั่นประสาทคู่ต่อสู้ก็ได้เช่นเราจะไป A แต่เข้ามาอยู่ใน
สีน้ำเงินในการเฉลยเลย
area ที่มันสามารถ smoke ไปที่
นี่แกนก็หงายตามแกนกำลังหนึ่ง
B ได้เป็นการหลอกล่อได้อีกทิศทางหนึ่งเหมือนกัน
Parabolar กำลังหนึ่งอยู่นี่แสดงว่า
เอาละครับมาพูดถึง skill ของเจ้า Brimstone กันบ้าง skill แรกของเขานะครับนั่นคือ
รูปที่ถูกก็คือ
Skye Smoke แน่นอนครับ Skye Smoke เนี่ย Brimstone สามารถนะครับกด
ไม่เป็น รูปนี้ก็เป็นรูปนี้สองรูป
iPad ของเขาที่แผนที่มา
เพื่อน
แล้วใช้ smoke ใน area ที่ถูกกำหนดใน
หงายนะ
area นั้นที่เขายืนอยู่ สามารถ set smoke พร้อมกัน
ไม่เลยเดี๋ยวค่อยไปดู
หรือแม้กระทั่งจะเซตกี่ลูกก็ได้
แต่ว่าลบ
จะเซต1ลูกก็ได้ จะเซต 2ลูกพร้อมกันก็ได้หรือจะเซต 3ลูกพร้อมกันก็ได้
นะครับอยู่ที่หน้า y กำลังสองเนี่ย แล้วรูปนี้ควรจะเป็น
ส่วนหนึ่ง skill ครับนั่นคือ Incendiary ครับหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าปืนไฟ
ให้ อยู่ทางซ้าย
ปืนไฟเนี่ยสามารถยิงปืนเนี่ยไปเบรกครับยิงออกไปเนี่ยจะเป็นลูกกระสุนและเป็นไฟลามอยู่
ก็คว่ำถูกป่ะ งั้นรูปที่ ผิดก็คือ
ที่พื้น เราสามารถเบรกเกมเร็วของคู่ต่อสู้ได้
รูปนี้ผิด
หรือแม้กระทั่ง
ตอบเป็นรูปนี้ถูกป่ะ
กันการ retake spike ของคู่ต่อสู้ได้เช่นเดียวกัน
คะแนนก่อนเดี๋ยวลืมนะ
ส่วนหนึ่ง skill ครับนั่นก็คือ skill ที่มีชื่อว่า Stim Beacon แน่นอนแล้วครับที่ผมบอกว่าตัว
อยู่ให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันครับ เป็นข้อปลอบใจ
Support Controller สามารถเป็นตัว Attacker ได้
รูปที่อะไร
นั่นคือ skill นี้ Stim Beacon ครับเราสามารถวางเนี่ย
2 1 2 2 2
ออกไปโยนออกไปข้างหน้าครับมันจะเป็น area อยู่เราเข้าไปอยู่ใน area นั้นนะครับเราสามารถยิงเป็น Rapid Fire
ปะสุพรรณ บ้านอยู่สุพรรณป่ะครับ
ยิงเร็วขึ้น ผมบอกเลยว่ายิ่งใช้ยิ่งมันสำหรับ
ไม่เกี่ยว
skill นี้ครับ
ไม่ได้สนใจผมพูดไปแล้ว
อ่ะส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ skill ที่สำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือ Ultimate Skill ครับที่มีชื่อว่า
อีกข้อหนึ่ง
Orbital Strike ครับผมบอกเลยว่าตรงนี้สำคัญมาก
บางคนบอกว่าเตรียมยกมือ
ใช้ในการ retake ก็ได้ ใช้ในการไล่ตำแหน่งคู่ต่อสู้ก็ได้
อีกข้อหนึ่งการบ้านเลยแล้วกันนะครับ
แถมป้องกัน
y เท่ากับ
คู่ต่อสู้ที่จะเข้ามา เช่นตัวนี้บ้างนะครับ
อะไรเนี่ย
อีกหนึ่ง skill ที่ผมใช้พลาดบ่อยมากนะก็คือ Orbital Strike
ใครจะตอบยกมือ ออกมาวาดเลยครับ
คือต้องบอกนี่เป็นที่ตัวผมนะ ไม่ได้เป็นที่ตัว agent คือวันนี้เรากด iPad ขึ้นมาเนี่ยหลงทิศฮะเอาไวคู่ต่อสู้เข้ามาแก้
อันนี้ต้อง ของยิงฉุบกับใคร ดีใจด้วย
spike ก็กดปั้งเรียบร้อย
แสดงว่ามีคนทำการบ้านมาตั้งแต่
ไม่โดนบ้างไปโดนทางอื่นบ้างนะครับ fail บ้างบางทีโดนเพื่อนบ้างก็มีเหมือนกัน
เกิดไม่ใช่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วป่ะ
เพราะงั้น
เกิดเลย
<laughs> Brimstone สำหรับผมเนี่ยช็อต fail เพียบ
อ่ะ วาด
สุดท้ายนะครับผมว่าผู้เล่นคนไหนที่ เหมาะสมกับ agent ตัวนี้คือเจ้า Brimstone ใช่ไหมครับในความคิดผมนะผมว่าคนสั่งแผนหรือ IGL ก็เหมาะสมมากๆนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือมันมี skill ทุกอย่างที่สามารถใช้จังหวะของ
สังเกตว่าจะไม่ทับเลย เนี่ยฉันอยู่สูงกว่า
timing ในเกม ใช้มันสมองในการเล่น และควบคู่กับ skill ของเขาเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
โอเค
ผมว่าเหมาะกับ In Game Leader มากๆ แล้วก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่ด้วยเพราะ skill มันไม่ได้กดใช้ยากเท่าไหร่นะครับ
ใหญ่กว่าใช่ไหม
อย่างเช่น Stim Beacon เนี่ยก็แค่โยนไปที่พื้นเท่านั้น
ไม่แซวเพื่อนนะครับ
Incendiary อย่างปืนไฟเนี่ยก็แค่ยิงไปที่พื้นเท่านั้น
เดี๋ยวขึ้นเฉลย
ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมาย
อ้าวเฉลย
เพราะฉะนั้นเหมาะสมมากๆสำหรับ IGL หรือผู้เล่นหน้าใหม่สำหรับเจ้า
จริงๆข้อนี้กับข้อที่แล้ว
Brimstone นะครับ
รูปมันคล้ายๆกันใช่ไหม เพราะว่าเอ้ยไม่คล้ายดิกำลังหนึ่งอยู่ที่ y แสดงว่า เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้มันกำลังหนึ่งอยู่ที่ไหนอะ อ๋ออยู่ที่ x ข้อนี้กำลังหนึ่งมาอยู่ที่ y แทน ก็แสดงว่าไม่เป็น Parabolar อย่างนี้ ก็ต้องเป็น Parabolar ข้างล่างนี้ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นล่างเป็นบนนะครับก็คือดูว่า ข้างหน้านี้เป็นลบ แต่จริงๆผมว่าคุณจะได้เปรียบ section อื่นนะเนี่ยเพราะว่า ถ้าคุณเห็น Parabolar คุณก็ น่าจะหาคำตอบแบบ จากทางขวามือได้ง่ายๆใช่ไหม ก็เป็นรูปนี้ถูกปะ ถูก การบ้านเฉลยมานิดนึงละ ส่วน1 2 3เดี๋ยวแนะนำให้นะครับ เลขที่อะไรครับ25นะครับเก่งมากจำเลขที่ตัวเองได้ด้วยนะครับ อย่าลืมเวลาทำ assignment ส่งผม เลขที่ ID ชื่อนามสกุลนะครับ
คืนแรก
ใส่ไปด้วย
พี่คนที่หนึ่งเนี่ย ไปหา
การบ้าน
พี่สาว
4ข้อนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนน่าจะทำได้หมด
คนที่สี่ เขาก็ไปเรียกอยู่หน้าตึก
แต่ไกด์ให้นิดนึงก็ได้จริงๆผมบอกไปเมื่อ
พี่คนที่สี่เขาก็อยู่ที่ชั้นสามเนาะ เขาก็ออกมา
ครั้งที่แล้วแล้วด้วยนะครับนั่นคือเอาลบ
ณ moment นั้นนะครับเขาบอกว่าเขาไม่มีความกลัวเลยนะที่เขาเห็นนะ
กระจุยกระจายครับ
ก็คือ
โอเค
เป็นร่าง
กำลังจะเลิกแล้วเราน่าจะเลิก 11 โมงพอดี
ของพี่คนที่หนึ่งแต่ส่วนที่ขึ้นมาจากหน้าอกเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นลบ
ไม่มี
2x นะครับ ลบ
ช่วงประมาณ3 ทุ่มกว่าเกือบ4
5
ทุ่มแล้ว แล้วก็แยกย้ายกัน แต่ด้วยความทะเล้นของผม ด้วยความที่ผมขี้เล่นแหละ
มีเสียง
ผมก็เดินไปหน้าศาลา
อืม
แล้วผมบอกกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
แคลคูลัส 1ไม่ใช่ section คุณ
อาๆ
บ๊ายบายพี่สาวผม
อา
นะครับ
น้องผมเนี่ยเขาจอดรถอยู่ด้านในขับมอเตอร์ไซค์เนาะเขาก็วนรถกลับมาปุ๊บจังหวะที่ไฟหน้ามันส่องเข้าไปในศาลาปึ๊บ
คนสอน นักศึกษา เขาเจอโจทย์อย่างเงี้ยเขาจะงงครับ ย้ายข้างยังไง
อืม
เขาบอกว่าเห็นเป็นพี่ผมเลย
section เราเป็นเพราะ
อืม
คนที่อยู่ในรูปเลย
<chuckles> ผมเริ่มสงสัยแล้ว
ออกมายืนโบกมือบ๊ายบาย
อุ๊
section อื่น
ให้
ย
เขา ใจเย็นเลย นี่กำลังจะเล่าว่า section อื่นเขา จะย้ายข้างสมการไม่ถูก นะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยสมการอย่างเงี้ย คือย้ายมารวมกันไม่เป็นครับ นะครับผมก็เลยส่งไอ้อ้วนไปช่วยนะครับ ก็เอาคลิป <laughs> ไอ้คลิปพีกับอนุรัตน์เนี่ยนะครับส่งไปชุดหนึ่ง
นี่คือสถานีผีดุใช่ไหมเอ้า
แต่พวกคุณคงไม่เป็นหรอกผมว่านะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ก็ย้ายไอ้นี่มารวมกันได้อะไรครับ 7x ถูกต้องได้ยินแว่วๆแล้วก็ย้าย 10 มาฝั่งนี้
ทุกคืนวันศุกร์ 4 ทุ่มแบบนี้เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องผีๆไปพร้อมๆกันกับเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนๆให้พวกเราได้ฟังกัน
เป็นเท่าไหร่ครับ อ๋อ section นี้ไม่เป็น ผมได้ยินจาก section อื่นผมตกใจเลย
อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆ
แต่ส่งไอ้อ้วนไปช่วยแล้ว ตอนนี้นักศึกษา section อื่นยังตามหาไอ้อ้วนไม่เจอเลยนะครับ
อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับที่ ghoststation.thairath@gmail.com นะครับ
เขาได้ยูทูบไปเขาก็ อยากเจออาจารย์ตัวจริง ยังหาไม่เจอเลยนะเป็น
แหม
x เท่ากับ -7/15ถูกป่ะ
ด้วย บรรยากาศแบบนี้ตอนนี้
นี่ไม่มีใครงงนะย้าย
เราอยู่ณ
แต่ว่า section อื่นเขา
ยังสถานที่ที่หนึ่งพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยกับประสบการณ์สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้และที่สำคัญครับประสบการณ์ที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวคราวดังและเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการวันนี้รับรองว่าเนื้อหาในสถานีผีดุของเรานั้น
ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าปัญหา อย่างสมมติข้อ 2เนี่ย นักศึกษาก็คูณไขว้เลย ไขว้ตรงนี้ก็เป็น คูณไขว้เขาก็ไม่รู้จัก ผมก็ส่งคลิป อ้วนส่งไป มีสอนคูณไขว้ 4กระจายเข้าไปก็เป็น 4x บวกอะไรครับ
เข้มข้นอย่างแน่นอนเพราะแขกรับเชิญของเราเขาเคยมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราแล้ว
4x บวกเท่าไหร่ครับฟ้าใส
วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม
อยู่วะ ยังอยู่ ตรงนี้เป็น 4x บวกอะไร
พร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าคูณไขว้
ผมจะกระซิบทำไมก็ไม่รู้
ฟ้าใสบอกกำลังเมาส์กับเพื่อนอยู่
แต่บรรยากาศมันได้นะ
<laughs> อะไรนะ21 20 20 อ่ะ แล้วก็ เอา5คูณไขว้ตรงนี้เป็น 5x บวกอะไรครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่เคยมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราแล้วครั้งหนึ่งวันนี้เขา
บวก 5 ตรงย้ายสมการไม่น่ามีปัญหา นะครับย้าย 4x ไปฝั่งนี้เหลือ x เดียว
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาพร้อมกับประสบการณ์หลอนๆที่จะเอามาฝากชาว
ไม่งงนะย้าย 5ไปเหลือ 15มี x เท่ากับ15 มีใครงงไหม
สถานีผีดุของเราท่านเนี้ยเคยโทรมาเล่าเรื่องใน
เก่ง
The Ghost Radio
อาจารย์ย้ายข้างแค่นี้ได้ม .3
เยอะแยะมากมายหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุกทุกเรื่องเป็นเจ้าของฉายาคุณใหม่อาหยงครับเขาจะเป็นคู่ซีกัน
แต่ว่า section อื่นเขางงไง ไม่เป็นไรส่งไอ้อ้วนไปแล้ว เวลา section อื่นไปถามว่าไอ้คลิปวิดีโอไอ้อ้วนนั่นใครว่าอะไร
นะครับเป็นคุณใหม่และชาวต่างชาติท่านนี้ชื่อว่าอาหยงคุณใหม่จะพาชาวต่างชาติท่านนี้ไปเจอผีแต่เขาไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เขาเจอคือผีจนเป็นที่มาของเขาคนนี้ครับยินดีต้อนรับคุณใหม่อาหยงฮะสวัสดีครับผม
ผมผิดใช่ป่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีคุณหยงอาใหม่
ผม
สวัสดีคุณใหม่อายกครับ
นึกไม่ได้แล้วอ่ะ เอาเองแล้วกัน
นี่นะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาโทรมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ
นะในคลิปวิดีโอ ย้าย 5 ตรงนี้เป็น -15 ด้วย
ทุกคนอย่าหลับตาจินตนาการนะเขาขาวตีตีหล่อ
อ่า ตีตี
ใช่ครับ
หล่อ
ใช่แล้วก็
ทุกวันนี้
ผมเบลอไปหน่อยเมื่อกี้มัวแต่โม้
แต่งงานเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อกหักไปเรียบร้อย
เรื่องไอ้อ้วนอยู่
เขาจะไม่กลับมาเจอผีในเมืองไทยอีกแล้ว
ส่งคลิปไปเสร็จ
ก็คือเขาไปไปมามาอยู่ครับพี่ก็คือมาช่วยงานน้าเขาลุงเขาบ้างแล้วก็กลับไป
นักศึกษา section อื่นตามหาไอ้อ้วน ทั้งตึกไม่เจอเลย
เพราะว่ามีพันธะอยู่ตรงนู้นแล้ว
ข้อ 3
แต่เขามาอยู่ช่วยงานนะ
ไม่อธิบายแล้วกันเพราะว่า มันคล้ายๆกับตัวอย่างข้อนี้
ญาติๆของเขาเขาไม่เจออะไร
ไม่เจอครับ
แต่ถ้าเขามาเจอคุณใหม่ปุ๊บ
ก็ไป
ก็คงจะต้องเจอใหม่อีกรอบครับ
ตั้งตาราง
เขาเลือกที่จะไม่ออก
แม่เหล็กอ่ะ
ประมาณนี้
ต่างจังหวัดแล้วอ่ะ
ไม่ไปเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ออฟฟิศอย่างเดียว
ก็ พอดออกมา
เพราะว่าเมืองไทยอ่ะบางที
พอดสัก 5จุดแล้วก็ลาก
ถ้าชาวต่างชาติเขาบางคนจะชอบบรรยากาศแบบต่างจังหวัด
ลองไปทำดูนะครับข้อนี้
ใช่ครับใช่
มีการบ้าน
แต่บางคนที่อาจจะไม่คุ้นไม่ชิน
ครับข้อนี้ไม่เฉลยแล้ว
ก็
เขาก็อีกแบบหนึ่งใช่
เป็นอีก feel หนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
นะครับ มัน
ใช่ครับ
นะฮะครั้งนั้นคุณใหม่มา
เหมือนกันแหละแทน x สัก 5จุดแล้วก็
ในสถานีผีดุของเรา เรากำลังนั่งคุยกันอยู่แล้วปรากฏว่าวันนั้นถ้าจำไม่ผิดคือผม
จบในวันนี้ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราเรียนในสไลด์วิก
เหมือนเห็นคน เดิน แล้วผมก็พูดทัก
ใช่
ผมเพิ่งนึกออก
จนคุณใหม่บอกว่า
ว่า
น่าจะเป็นพี่สาวของผมหรือเปล่าเพราะว่าก่อนมาผมจุดธูปบอกเขาอยู่ว่าจะเอาเรื่องนั้นมาเล่า
คือไม่ตรงวันหยุดเลยก็ไม่ใช่ เพราะว่า
อืม
มันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมต้องเดินทาง
เกี่ยว กับเรื่องที่มีเขาอยู่ในเรื่องด้วยอะไร
นี่อะไรเนี่ย
อืม
ประมาณ
กลายเป็นหนังผีไปแล้วนะครับ YouTube ผมไป present งาน ที่เรียกว่า Econ 46 พอดีผมส่ง paper ไปแล้วมันตอบรับ เนี่ย กำหนดการ วันที่ present paper ผมต้องเนี่ยนำเสนอในช่วง 15 ถึง 17 พฤศจิกายนนะครับ 15 ถึง 17 พฤศจิกาถ้าดูตามปฏิทินเนี่ย ต้องกระโดดไปพฤศจิกานะครับซึ่ง มันจะคาบเกี่ยวกับ section นี้นิดนึงเพราะว่าพฤศจิกา เฮ้ย ใช่พฤศจิกา15 ถึง 17 พฤศจิกา คือเนี่ยผมต้องเข้าร่วมทั้ง3วันนี้เพราะฉะนั้นวันที่15พฤศจิกา ผมต้องไป present แล้วมันไม่ได้ present แบบ ใกล้ๆม.กรุงเทพมันจัดขึ้นที่ไหนวะ เดี๋ยวหาไม่เจอ จัดขึ้นที่ ในโรงแรม จังหวัดกระบี่อ่าวนางอะไรสักอย่างนึงเนี่ยผมก็ต้องเดินทาง วันนี้15ตอนเช้าน่าจะขึ้นเครื่อง ผมไม่น่าจะมาสอนคุณได้ เพราะฉะนั้นก็เพิ่งนึกได้ว่า ไม่อยู่เนี่ยช่วง นี่แหละ15ถึง อยู่ไหนวะ15ถึง17นะครับโดยปกติผมมักจะโดน present วันที่15เนี่ยวันสัก บ่ายๆมันก็โดน present แล้ว โอเคเพิ่งนึกออก ว่าผมต้อง ลาสอนอยู่วันหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวใกล้ๆจะบอกอีกทีหนึ่ง ฝาก Parabolar นะครับพี่อ้วนเอาไปดูด้วยนะครับอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นไปให้แล้ว เดี๋ยว stop record กันนะครับเดี๋ยวยาวไป เมื่อกี้ผมลืม record ไหมเนี่ย stop ก่อน